อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองนะครับก็คือการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้ยังยืนยันว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับไม่ได้มีการ refer ไปที่โรงพยาบาลอื่นแต่อย่างใดส่วนอาการล่าสุดนั้นมีการอัปเดตออกมาว่าอาการยังทรงตัวครับแล้วก็มีทีมแพทย์ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดคำถามก็คือว่าถ้าจำเป็นจะต้องส่งไปรักษาตัวที่อื่นล่ะจะสามารถไปเอกชนได้ไหมวันนี้ข้อมูลยืนยันนะครับว่าไม่ได้ครับต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้นนะ โดยนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจครับพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหาจารุได้เปิดเผยว่าอาการของคุณทักษิณชินวัตรวันนี้ยังคงทรงๆนะมีทีมแพทย์ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดและในช่วงสามวันที่เข้ามารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้มีการทำเอ็กโคหัวใจหรืออัลตราซาวด์หัวใจและอื่นๆซึ่งก็ได้รายงานผลการตรวจรักษาโดยตรงกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็รายงานต่อพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย ท่านยืนยันนะครับว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีศักยภาพสูงมีแพทย์ที่เชี่ยวชาญในการรักษาอยู่แล้วคือหมายถึงว่า ไม่ได้แบบว่าเอะอะก็ส่งตัวไปที่อื่นน่ะที่เนี่ยโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาก็สามารถรักษาได้อยู่แล้วแต่ที่สมมุติสมมุติถ้ามีความจำเป็นจะต้องส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลอื่นจริงๆ ก็จะส่งตัวไปได้เฉพาะโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้นนะโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้เลยจะส่งไปโรงพยาบาลรัฐศิริราชรามาจุฬาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ไม่สามารถส่งไปที่โรงพยาบาลเอกชนได้ ส่วนประเด็นเรื่องที่บอกว่าห้องที่อยู่ตอนนี้มีพัดลมสองตัวเท่านั้นนะเพราะว่าแอร์เสียท่านก็บอกว่าอ๋อเริ่มซ่อมแล้วครับ
ก็ยังทรงๆอยู่นะแล้วก็มีทีมแพทย์ดูอยู่ แล้วก็วันนี้ก็ สองสามวันที่ที่มาอยู่เนี่ยก็คือมีการตรวจระบบใหญ่เลยครับ ครับ แล้วก็ทำเอ็กโคทำอะไรอีกครับ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยศักยภาพสูงมากนะฮะเรามีหมอผู้เชี่ยวชาญเยอะ การที่จะส่งต่อได้เนี่ยจะส่งได้เฉพาะโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น คือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่สูง ซึ่งนับว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยศักยภาพสูงมาก ถ้าจะมีที่ ขาดบางอย่างที่เราขาดก็คือต้องไป อ่าแต่ว่ายังไม่ทราบว่าโรคพวกนั้นต้องถามคุณหมอเฉพาะทาง ถ้าจะไปได้ก็ต้องเป็นศิริราชรามาหรือจุฬาเท่านั้นครับ เอกชนเราไม่มีการส่งนะครับ ไม่มีการส่งเด็ดขาด
ทีนี้ทางด้านอาจารย์วิษณุเครืองามก็ถูกนักข่าวถามถึงเรื่องการรักษาตัวของคุณทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะอาจารย์ก็บอกว่าไม่ทราบว่าคุณทักษิณจะต้องรักษาตัวอยู่กี่วันก็ต้องฟังความเห็นจากทางคณะแพทย์ครับแต่ได้รับการยืนยันมาว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะไม่ได้ย้ายไปไหนอาการยังทรงตัวอยู่ซึ่งอาจารย์เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพใจที่มันส่งผลต่อสุขภาพกายครับ
อันนี้ต้องฟังความเห็นคณะแพทย์ ผมได้รับคำยืนยันมาแต่เพียงว่าข้อที่หนึ่งยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วข้อที่สองอาการยังยังส่งคือมันเป็นธรรมดาของผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยมันเลยกระทบร่างกาย รัฐมนตรีบางคนยังมาบอกให้ผมฟังในเชิง เชิงตลกอะว่าขณะตอนคสช.ยึดอำนาจท่านถูกเชิญตัวไปควบคุมไว้ บ้านช่องก็แสนที่จะสบายเนี่ยความดันขึ้นสองร้อยทุกวันผมไม่เอ่ยนะเป็นใครสองคนมาบอกผมอย่างนั้น ซึ่ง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 ก็ต้องเห็นใจว่ามันมันเป็นไปได้
ทีนี้อาจารย์ให้ความเห็นด้วยนะครับว่าไม่ควรที่จะย้ายคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะย้ายออกมา คือตอนแรกเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช่ไหมฮะแล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีหมอเฉพาะทาง ก็เลยย้ายไปที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วตอนนี้โรงพยาบาลตำรวจก็มีทั้งหมอที่เฉพาะทางแล้วก็มีศักยภาพอยู่แล้ว ก็เลยไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะต้องย้ายไปที่อื่นอีกครับ
สามารถย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนได้ไหมคะ
ไม่ไม่ควรนะแล้วก็ ผมยังไม่เห็นเหตุผลอะไรเราออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเพราะว่าไม่มีหมอเฉพาะทางไม่ชำนาญ มาอยู่กับโรงพยาบาลตำรวจถ้าคุณย้ายจากโรงพยาบาลตำรวจแปลว่าโรงพยาบาลแพทย์โรงพยาบาลตำรวจไม่มีความชำนาญเฉพาะทาง พูดอย่างนั้นคงไม่ได้ราชทัณฑ์เรายังมองเห็นเขาไม่ได้เทรนคนและไม่ได้รับหมอมาสำหรับที่จะรักษาโรคเฉพาะทาง แต่โรงพยาบาลตำรวจเขามีแพทย์เฉพาะทางหมด และเพราะคิดอย่างนี้เราถึงได้ยอมให้ย้ายจากราชทัณฑ์มาโรงพยาบาลตำรวจไอ้คุณจะย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งผมไม่รู้ว่าคือที่ไหนเนี่ยนะ อย่าว่าแต่โรงพยาบาลเอกชนเลยแม้แต่โรงพยาบาลรัฐก็ยังมองไม่เห็นเหตุผลว่าจะย้ายอีกทำไม
แต่ทีนี้ถ้าไปถามความรู้สึกของนายแพทย์อีกบางส่วนในการย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ ก็มีบางท่านที่ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีค่ะ วันนี้มายื่นหนังสือถึงนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ขอให้โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ชี้แจง ข้อกังขาที่สังคมตั้งคำถามถึงอาการของนายทักษิณว่าตกลงป่วยหนักจริงไหม เพราะว่าถ้าอาการหนักจริง ก็เห็นด้วยที่จะให้อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่าเอาแล้วคุณหมอเนี่ยมองยังไง มองว่าคุณทักษิณป่วยจริงไหมนายแพทย์ตุลเนี่ยบอกว่าก็น่าจะป่วยจริง แต่ว่าดูแล้วก็อาจจะยังมีนักโทษอื่นๆที่ป่วยด้วยโรคที่คล้ายกับคุณทักษิณเป็นด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็ได้รับการรักษาอยู่ที่เรือนจำค่ะ
ท่านครับท่านทราบว่าท่าน
ป่วยสี่โรคร้ายแรงอย่างนั้นจริงๆ
ป่วยจริงครับผมว่าป่วยจริงครับแต่ นักโทษทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็ป่วยด้วยสี่โรคนี้จำนวนมากก็รับการรักษาอยู่ที่เรือนจำของเขานะครับตามปกตินะครับวันเดียวเนี่ยนะครับนอนไม่หลับเนี่ยให้ยานอนหลับได้นะครับแล้วก็ยาลดความดันเดี๋ยวนี้เนี่ยมีมากมาย อาการที่จะรักษาวันเดียวไม่หายเนี่ยคือข้อหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดซึ่งมีทั้งที่แบบว่าเป็นเรื้อรังนะครับแล้วก็เฉียบพลันขนาด กล้ามเนื้อหัวใจตายซึ่งทำให้หัวใจวายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามอาการที่แถลงมามีความดันเลือดตกโอเคนะครับสมควรครับที่จะรีบมารับการรักษาในโรงพยาบาลใหญ่การรักษาใน โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยคงไม่เหมาะสมนะครับแต่เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มี ศักยภาพสูงในระดับต้นๆของประเทศนะครับก็สมควรที่จะรับการตรวจรักษาโดยเร็วนะครับ ก็มันเป็นแค่ ต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์ฉะนั้นเป็นโรงพยาบาลชั่วคราวนะครับท่านมีหน้าที่เป็น specialist เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะรีบรักษาแล้วก็ส่งกลับโดยด่วนไม่ใช่นี่นะตอนนี้ประกาศแล้วบอกว่ารอให้ญาติมาเยี่ยมวันที่ยี่สิบแปดนะครับนี่มันวันที่เท่าไหร่เองนะครับอีก สี่ห้า วันเนี่ยท่านประกาศไปล่วงหน้าแล้ว เลยเลยเลยที่ต้องมาในวันนี้ครับบอกว่าท่านท่านจะรอถึงวันที่ยี่สิบแปดเลยเหรอครับ
ทีนี้วันนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจมีหนึ่งความเคลื่อนไหวคนนี้คุณผู้ชมคุณสนธยาสวัสดีน่าจะจำได้เคยร้องเรียนพรรคเพื่อไทยมาหลายครั้งมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องให้ยุบพรรคเพื่อไทยเพราะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยครอบงำพรรคจากกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งบินไปหาคุณทักษิณถูกไหมฮะรวมถึงนักการเมืองคนอื่นๆของพรรคเพื่อไทยด้วยแล้ววันนี้บุกมาที่ที่คุณทักษิณรักษาตัวอยู่เนี่ยไม่ได้มาร้องเรียนนะมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเพราะบอกว่ามันมีกระแสการกดดันในการรับตัวคุณทักษิณเข้ามารักษาตัวคุณสนธยาบอกว่าการรับตัวคุณทักษิณมารักษาอาการที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเป็นไปตามจรรยาบรรณของแพทย์อยู่แล้วแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายด้วยที่มาวันนี้ไม่ได้มีนัยยะอะไรเลยแล้วข่าวก็สงสัยว่าอันนี้คือเปลี่ยนฝั่งหรือเปล่าคุณสนธยาบอกไม่ใช่ยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าร้องเรียนพรรคเพื่อไทยกรณีที่มีคนเดินทางไปหาคุณทักษิณก่อนหน้านี้จะยังเดินหน้าต่อไปและตอนนี้คดีก็อยู่ในชั้นศาลด้วยครับ